นี่ครับเห็นไหมครับ ส้มๆนะครับเข้มๆหน่อย จะเริ่มออกแล้วเมื่อกี้ออกน้อย ผมถ่ายคลิปไปแล้วมันออกน้อยนี่เลยถ่ายใหม่ครับ อาจจะคลิปยาวสักหน่อยนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นหรือเคยเห็นแล้วก็ชมกันหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขาตั้งกล้องไม่มีนั่งเกร็งตัวสั่นอยู่นะครับ โอ้ เป็นไงครับใครยังไม่เคยเห็นดูได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฟักออกมาอ่อนๆเลยเสร็จแล้วมันจะลงน้ำแล้วตัวล่างๆจะลงน้ำแล้วเห็นไหม นี่ครับหายากเราลงน้ำไปแล้วครับ หายากนะครับ มือผมก็สั่นยุงก็กัด เดี๋ยวกัดยุงทุกเลยนี่ เนี่ยครับเต็มเลยเราเริ่มออกแล้วครับ ไข่เขาจะมีเวลา15วันนะครับ ห้ามโดนน้ำเลยถ้าเกิน15วันก็ไข่เขาเสียแล้วล่ะฝ่อแต่เนี่ยมันได้อยู่ครับ ผมเลี้ยงไว้ศึกษาเฉยๆบางทีคนอื่นก็มาขอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเลี้ยง อย่าลงน้ำนะครับเห็นไหม มุมซ้ายมือเลย เริ่มลงแล้วเมื่อกี้เพิ่งออก แต่บางตัวมันก็จะติดอยู่กับไอ้ไข่รังไข่มัน เช้าๆมาบางทีผมก็มาเขี่ยเขี่ยช่วยมันครับตัวแห้งไม่รู้จะรอดป่ะ ข้างบนนี่ก็ลงแล้วครับตัวแดงๆแดงๆข้างบนหลายตัวเลย เนี่ยข้างล่างก็จะลงข้างบนก็จะลง ดูครับ ถ้าใครชอบกดถูกใจกันหน่อยนะครับเสียเวลาดูนิดนึงฟังผลผม ข้ามไปเรื่อยนะครับก็ไม่รู้จะคุยอะไรกลัวจะเหงา ในข้างล่างสุดก็ลงแล้ว ขยับขยับ น้อยครั้งนะครับที่จะได้เห็นนะครับ การออกจากไข่ของหอยเนี่ย นี่ครับออกสดๆกันเลย ไม่ใช่ออกกันง่ายๆนะครับ คงเหมือนเราหาผู้ติดตามกว่าจะได้มั้ง แต่ละท่านแต่ละท่าน โอ้ต้องพยายามกันผู้ติดตามก็พยายาม ค้นหาก็พยายาม ก็รอกันหน่อยนะครับ ท่านที่เขามาแล้วก็รอสักพักดูข้างบนนะออก เพราะเขาจะติดตามท่านเลยทีเดียวมันก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวเขาจะโดน จำกัด เวลาครับ เราตามเขาไปเราต้องเผื่อเวลาให้เขาสัก20 นาทีเพราะเขาต้องหน่วงเวลา ผมโดนมาแล้วครับ เขาตามมาผมไปส่งปั๊บทันทีผมโดน6 วันเลยครับ ให้ใจเย็นๆกันหน่อยนะครับคนรอกับคนตาม ผมก็เจอคลิปอะไรผมก็ทำผมไปเรื่อยนะครับ ไม่รู้ใครจะดูไหม เนี่ยพยายามจะหาอะไรที่มัน น้อยครั้งที่จะเกิดครับได้เห็น นี่ครับ เห็นไหมครับเริ่มลงน้ำตรงนั้นจะลงน้ำแล้วขวามือสุด เขาก็จะทิ้งตัวลงน้ำไป นะ เนี่ยการออกจากไข่ เนี่ยบางทีออกมาพร้อมกันยุบยับยุบยับเดินกันโอ้โห เอานะครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็ลงน้ำไป ที่เตรียมไว้กับแหนข้างล่างเป็นแหน แค่นี้ก่อนนะครับ